สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 21 เดือน 8 2559 ครับ วันนี้ผม จะพาไปดูแปลงผักของผมนะครับ ชุดแรกประมาณ 45 วันแล้วนะครับ ไปดูกันครับ ตอนนี้บ่าย 2 โมงครับ บ่าย 2 ครับ ร้อนมาก ครับ จะมีผัก นี่ผัก บุ้งนี้ผมกิน เก็บกิน4 รอบแล้วครับ น้ำลดไปทีนึง แห้งเกือบตายครับ นี่ก็มี เลดคอร์สครับ นี่ก็กรีนคอร์สครับ เลดคอร์ส บัตเตอร์เฮดครับ นี่ กรีนคอร์สนี่ประมาณ40 กว่าวันแล้วครับ ต้นยาวแล้ว นั่นเลดโอ๊กครับ กรีนโอ๊กเลดโอ๊ก อายุเท่ากันครับ40 กว่าวัน อันนี้ชุด2ครับ เลดคอร์ส อันนี้ ขึ้นช่ายครับ มี อันนี้ แคนตาลูปครับ ขึ้นช่ายกำลังโต โตช้ามาก มีต้น มะม่วงหาวมะนาวโห่ครับ แคนตาลูป เริ่มเป็นติดดอกแล้วครับหน่อยก็ติดผลครับ ลองดูครับ ว่าจะได้กินหรือเปล่า ติดผลและติดดอกแล้ว แคนตาลูป ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ